ในเส้นทางการสร้างบารมี นักสร้างบารมีจะต้องมีจิต ประกอบไปด้วยความเมตตา และปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความเมตตานี้ เป็นหนึ่งในบารมีสิบประการ ที่พระบรมโพธิสัตว์ จะต้องบำเพ็ญให้บริบูรณ์ จึงจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ และกระแสแห่งความเมตตานี้ จะเกิดขึ้นได้ เมื่อใจเราหยุดนิ่ง มีความสุขภายในอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งต้องเริ่มด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ความเมตตาก็คือ ใจที่บรรจุ ความปรารถนาดีอย่างเต็มเปี่ยมอยู่ภายใน กระทั่งทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ ปราศจากความขุ่นมัว ความขัดเคืองใจ จนความบริสุทธิ์นั้น ปรากฏออกมาเป็นดวงใสสว่าง จากกลางกายของเรา และแผ่ขยายกว้าง ออกไปเรื่อยๆ ไม่มีประมาณ แล้วใจของเราก็จะฟ่องเบา ละเอียดอ่อน นุ่มนวล ควรแก่การงานทางใจ เหมาะสมที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในอย่างง่ายๆนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในเมตตาสูตรว่า ผู้ใดมีสติมั่นคง เจริญเมตตา อันหาประมาณมิได้ สังโยชน์ของผู้นั้น ผู้เห็นธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส ย่อมเบาบาง หากว่าเขาไม่มีจิตคิดประทุษร้ายสัตว์แม้สักตัวเดียว เจริญเมตตาอยู่ เพราะเจริญเมตตาจิตนั้นย่อมเป็นมหากุศล ในกระแสโลกปัจจุบัน มีการลบราฆ่าฟันกันเป็นประจำ ซึ่งปกติของมนุษย์แล้ว ต้องไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่สังคมในปัจจุบัน กลับเห็นการเข่นฆ่า เป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว นั่นเป็นเพราะขาดเมตตาธรรม ทำให้ความเดือดร้อนความวุ่นวาย เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก วิธีการหนึ่ง ที่เราพอจะช่วยแก้ไขสถานการณ์โลก ที่กำลังครุกรุ่นอยู่ขณะนี้ได้ ก็คือให้หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ตั้งจิตเมตตา ปรารถนาดีต่อทุกๆชีวิต และแผ่กระแสแห่งเมตตาธรรม ไปยังเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ให้มีความรักและความปรารถนาดีเกิดขึ้นในดวงจิตอันบริสุทธิ์ ถ้ามนุษย์มีความปรารถนาดีต่อกัน ก็จะคุยกันรู้เรื่อง เมื่อคุยกันรู้เรื่อง ก็ไม่ต้องใช้วิธีที่รุนแรง ในการยุติปัญหา สังคมก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้กล่าวไว้ว่า ความเมตตานี้อัศจรรย์นัก ไม่ใช่ของพอดีพอร้าย ถ้ารู้จักใช้ให้ถูกส่วนแล้วแล้วก็ มีฤทธิเดชมากมายนัก จะมีคนรักใคร่สนับสนุน จะทำอะไรก็สำเร็จหมด มารดารักบุตรที่เกิดจากอุทรของตน เพียงคนเดียวฉันใด ก็ให้เรามีความรัก ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างนั้นเช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการแผ่เมตตาเอาไว้สิบเอ็ดประการด้วยกัน คือ ผู้แผ่เมตตาจิตบ่อยๆย่อมทำให้หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย หากฝันก็ฝันแต่เรื่องที่เป็นสิริมงคล ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย อมนุษย์ไม่เข้าใกล้ เหล่าเทวดาลงปกปักรักษา อันตรายจากไฟยาพิษ หรือศัสตราอาวุธ ไม่สามารถ มาก้ำกลายได้ จิตของผู้นั้นย่อมตั้งมั่นอย่างรวดเร็ว จะมีดวงหน้าที่สดชื่น แววตาที่แจ่มใส จะเป็นผู้ไม่หลงก่อนละโลก เมื่อยังไม่แทงตลอดในคุณธรรมอันยิ่ง ย่อมเข้าถึงพรหมโลก ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุประมาณห้าร้อยรูป หลังจากได้เรียนกรรมฐาน จากพระบรมศาสดาแล้ว ก่อนที่จะเข้าพรรษา ได้ทูลลาพระพุทธองค์ เพื่อไปแสวงหาสถานที่จำพรรษา ภิกษุเหล่านั้น จาริกไปในชนบท แล้วได้ไปพำนักอยู่ใกล้กับภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ในวันรุ่งขึ้น พระภิกษุ ได้พากันเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านเห็นพระมาโปรดเป็นจำนวนมาก ต่างก็เกิดความยินดีว่า เราได้เนื้อนาบุญแล้ว จึงได้ช่วยกัน จัดเตรียมข้าวปลาอาหาร หวานข้าวมาถวาย โดยจิตที่เคารพเลื่อมใส เมื่อพระท่านฉันเสร็จ ญาติโยมก็ได้อ้อนวอน ขออาราธนาให้ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป อยู่จำพรรษาใกล้หมู่บ้านนั้น ตลอดสามเดือน แล้วช่วยกันสร้างกุฏิห้าร้อยหลัง จัดแจงเครื่องอุปโภค บริโภคทุกอย่าง มีเตียงตั่งน้ำฉันน้ำใช้ครบหมด เพื่อจะได้อำนวยความสะดวก ให้พระท่านได้ บำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลใจ พระภิกษุทุกรูป ได้แยกย้ายกันไปบำเพ็ญเพียร ตามกุฏิของตน ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา อย่างเอาจริงเอาจัง ในราวป่าที่ภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาอยู่ ได้มีรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ ในคืนแรก เหล่าเทวดาต่างเขาคิดว่า ภิกษุเหล่านี้คงอยู่ไม่กี่วัน แล้วก็จะจาริกไปที่อื่น จึงพากันลงจากต้นไม้มาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าไม่กล้าอยู่สูงกว่าผู้ทรงศีล ผ่านไปหลายวันแล้ว พระภิกษุ ทั้งห้าร้อยรูป ก็ยังไม่มีทีท่า ว่าจะจาริกไปที่อื่น เทวดาเหล่านั้นต่างก็ได้รับความยากลำบาก จึงคิดหาวิธี ขับไล่ให้พระภิกษุไปพำนักที่อื่น ในเวลากลางคืน จึงได้เนรมิตกายมาหลอกหลอนภิกษุเหล่านั้น ในขณะเดินจงกรมอยู่ บางทีก็เห็นผีหัวขาดบ้าง เห็นเป็นรูปยักษ์ที่น่ากลัว จะทำร้ายเอาบ้าง บางคืนก็ได้ยินเสียงอมนุษย์ ร้องโหยหวน น่าสะพรึงกลัว แม้เวลาจำวัด ก็ยังได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพที่พองขึ้นอืด จนรู้สึกสะอิดสะเอียน ลมในท้องปั่นป่วน เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นติดต่อกันหลายวัน แต่ละรูปมาถูกรบกวนอย่างนี้ ทำให้ไม่ได้พักผ่อน ร่างกายก็ซูบผอมเป็นไข้ ไม่สบาย เมื่อจิตใจของพวกภิกษุเกิดความไม่สงบ หวาดกลัวฟุ้งซ่าน ไม่เป็นสมาธิ การบำเพ็ญสมณธรรมก็ไม่ก้าวหน้า สุขภาพจิตย่ำแย่ลงไปทุกๆวัน ท่านจึงได้ปรึกษาหารือกันว่าที่แห่งนี้ไม่เป็นสัปปายะเสียแล้ว เราควรจะย้ายไปจำพรรษา ในที่แห่งใหม่ดีกว่า จึงตัดสินใจเก็บเครื่องบริขาร แล้วกลับไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้า ทอดพระเนตรเห็นภิกษุเหล่านั้นกลับมา จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า ภิกษุไม่ควรเที่ยวจาริกไป ภายในระหว่างพรรษา เพราะเหตุอะไร พวกเธอจึงยังจาริกกันอยู่เล่า ภิกษุเหล่านั้น จึงกราบทูล เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พระองค์ทรงทราบว่า ภิกษุเหล่านี้นั้นไม่ได้แผ่เมตตา ให้แก่เหล่าเทวดา จึงให้โอวาทว่า พวกเธอจึงอยู่ในที่นั้นนั่นแหละ และจักได้บรรลุธรรม ถ้าพวกเธอปรารถนา ความไม่มีเวรไม่มีภัย จากเทวดาทั้งหลาย จงตั้งเมตตาจิต ให้เกิดขึ้นแก่เทวดาทั้งหลาย เพราะว่าเมตตาธรรมนี้ เป็นธรรมาวุธ สำหรับภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ แล้วทรงสอนวิธีการแผ่เมตตาว่า พึงเจริญเมตตาจิตในสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ทั้งมวล มีความรักและปรารถนาดีต่อกัน เหมือนมารดา รักษาบุตรน้อยของตนฉะนั้น เมื่อภิกษุเหล่านั้น ได้ธรรมาวุธ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มีจิตอาจหาญ กลับไปจำพรรษาในราวป่าแห่งนั้นอีก เมื่อไปแล้ว ก็หมั่นเจริญเมตตาจิต สวดมนต์พระปริตร ทำให้เทวดาเหล่านั้นเกิดความเมตตา มีความรัก และปรารถนาดีต่อภิกษุเหล่านั้น จึงไม่ได้แสดงอาการน่าสะพรึงกลัวอีกต่อไป แต่เกิดปีติสมนัตว่า พระคุณเจ้าทั้งหลาย ได้หวังประโยชน์ใหญ่ให้เกิดแก่พวกเรา เหล่าเทวดาจึงพากันเก็บกวาดเสนาสนะ จัดแจงน้ำร้อนน้ำเย็น จัดการอารักขาให้ เมื่อทุกอย่างสัปปายะ พระภิกษุ มีความสุขในการเจริญภาวนา ทำเมตตานั้นให้เป็นบาท คือมีอารมณ์จิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาธรรม มีใจหยุดนิ่งตั้งมั่นเป็นเอกคตา จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายภายใน แล้วเริ่มตั้งวิปัสสนา ยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์ ได้บรรลุกายธรรมไปตามลำดับ จนกระทั่งบรรลุกายธรรมอรหัต เป็นพระอรหันต์ ภายในพรรษานั้นหมดทั้งห้าร้อยรูป ดังนั้นกระแสแห่งความเมตตา จึงมีอานุภาพมากอย่างนี้ ซึ่งผู้หวังการบรรลุธรรม ควรจะมีเมตตาจิตเป็นอารมณ์ ฝึกทำใจของเราให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง และแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง ให้เป็นกระแสแห่งความเมตตา ที่ไร้ขอบเขต ใจของเราก็จะได้รู้สึกโล่ง โปร่งเบาสบาย มีความสุข มีความเบิกบาน ใจก็จะเป็นอิสระปลอดกังวล สภาพใจอย่างนี้แหละ จึงจะสามารถ เข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยทุกคืนก่อนนอน เราควรจะแผ่เมตตาเป็นประจำ จะได้มีความสุข ทั้งหลับและตื่นกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ